สวัสดีค่ะ มาก่อนเลิกงานค่ะ 6 โมงกว่าแล้วก็จะเลิกงานแล้วค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ศักดิ์สวัสดีค่ะ
เอาไม่เห็นหนูไม่เห็นคอมเมนต์
เอาไม่เห็นหนูไม่เห็นคอมเมนต์
สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ สู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ศักดิ์เลิกงานแล้วเหรอคะ
พี่ศักดิ์เลิกงานแล้วเหรอ
ปิดเสียงอีกเครื่องไว้ได้ครับ อ๋อ ขอบคุณค่ะ <laughs> สู้ๆครับ ขอบคุณค่ะ น้องดาวพุละทุ่มหนึ่งพุละจ้า ค่อยจะได้เลิกงาน ตายาม ตายามจะปิดร้านแล้วเหรอ จ้าเลิกทุ่มหนึ่งจ้ะ พุละ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กลับบ้านแล้วก็มาใหม่
<laughs>
กลับบ้านแล้วก็มาใหม่
กลับแล้วก็มาใหม่ กลับแล้วก็มาอีกค่ะ เมื่อไหร่จะถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง <laughs> พี่ศักดิ์ได้หยังกินแลงน้อจ้ะ <laughs> หาเวลาขึ้นนานๆหาเวลาขึ้นนานๆครับ โอ้ยย้านบ่มีหมู่ <laughs> ย้านบ่มีหมู่จ้า สิบ่ได้เว้าอยู่ผู้เดียวบ่ <laughs>
อืม อืม
มีเดี๋ยวก็เข้ามาครับ โอ้ย <laughs> บ่มีหมู่ดอกจ้า <laughs> ตายาม
โอ้
นี่เขาไลฟ์สด
ไปได้สด
<laughs> นี่ไง ไลฟ์สดอยู่นี่ นี่
ใช้ละหน้าผู้บ่าวคือบ่เห็น
ไม่ใช่ไม่ได้ไลฟ์ผู้บ่าว
ไอ้ไล่ไปคนดูบ่ ไล่ไปคนดูบ่
สวัสดีค่ะ
เออ
<laughs> สวัสดีจ้า พี่หยังล่ะนั่นน่ะ
มันสิไปเหมือนว่ามันบ่ไปบ่ไปเด้หั่น
นี่ไงคุยอยู่
เขา
<laughs> ผู้เฒ่าผู้เฒ่าจ้าผู้เฒ่าฮะ
เข้าไปอยู่บ่
อะไรเกาะ
มันเข้าไปเหมือนอยู่บ่
สวัสดีค่ะ พี่แก้วเหรอคะน่ะพี่ศักดิ์บ่รู้จักชื่อเพิ่น <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ทักทายก่อนกลับบ้านจ้ะจักหน่อยก็ได้เมียบ้านแล้ว พี่ศักดิ์นี่ FC หลายเนาะ <laughs> FC เพิ่นหลายหลายดี อ๋อ พี่แก้วครับ พี่แก้วสวัสดีครับลุงศักดิ์ อ๋อ สงสัยจะเป็น FC พี่ศักดิ์ <laughs> สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่เขามาให้กำลังใจจ้า love สองพี่แก้วบอกว่า love สองขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ มาแป๊บเดียวจ้าทุ่มหนึ่งก็เลิกงานกลับบ้านแล้วค่ะ กว่าจะมีก็ขึ้นไลฟ์มานานเลยครับ อ๋อ แม่นบ่จ้ะ อ๋อ เดี๋ยวน้องดาแวะไปเยี่ยมบ้าน <laughs> เลิกงานพู้นล่ะจ้ะ ค่อยสิได้ไปเยี่ยมหมู่ สู้ๆจ้า เดี๋ยวก็ถึงเส้นชัย <laughs> น้องดายังอีกไกลเด้อค่ะ อีกยาวไกล พี่ศักดิ์ถามว่าพี่แก้วเลิกงานยังครับ ขอบคุณค่ะ ถ้าว่างไผขึ้นข้อยก็ไปเบิ่งหมดนั่นล่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าพี่แก้ว ขอบคุณจ้า น้องดาคือกันล่ะ ถ้าว่างก็ไปเบิด บ่ว่าสิเป็นอันคลิปหรือว่าเพิ่นอันไลฟ์สดเนาะก็ไป เลิกเที่ยงคืนครับ อ๋อ พี่แก้วเฮ็ดงานอยู่ไสน้อจ้า น้องดาเป็นคนอุดรจ้า อยู่อุดรนี่ล่ะ บ่ได้ไปไสนำเพิ่นดอก <laughs> พี่แก้วบอกว่าอยู่ดินแดงครับ อ๋อ อยู่ดินแดง จ้า คือเลิกดึกแท้จ้า ข้อยเป็นคนปากเซครับ ปากเซ ปากเซ อันทางบึงกาฬบ่จ้า แม่นบ่ ปากเซ ปากชม หือ <laughs> อยู่ไสน้อบัดนี้ ข้อยเป็นคนปากเซที่ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ทางช่องเม็กครับ น้องดาคือบ่รู้จักน้อบัดนี้ <laughs> อยู่แต่อุดร บ่ได้ไปไสจักเทื่อ <laughs> อยู่แต่อุดรจ้า ไปไกลสุดก็อั่นหนองคายนี่ล่ะ <laughs> ขอนแก่น หนองคาย อุบลล่ะ อยู่อุบลราชธานี อ๋อ จ้าจ้าจ้า <laughs> อ๋อ อันนี้พักเบรกบ่จ้า พี่แก้วเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังน้อ 6:30แล้วใกล้สิเลิกงานแล้วจ้า หยิบเสื้อครับอ๋อ หยิบเสื้อครับ เย็บบ่จ้าหรือว่าหยิบ เย็บเสื้อบ่จ้า เป็นงานโรงงานบ่ค่ะพี่แก้ว เป็นตาได้เงินดีเนาะ <laughs> น้องดาว่าซั่นโอ้ยติดลบซุเดือนเงินเดือน <laughs> อุ๊ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สาวบ้านนา <laughs> สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องดา <laughs> มาแป๊บเดียวจ้าเดี๋ยวน้องดาก็เลิกงานแล้วเลิกงานทุ่มหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวคุณละเลิกงานเดี๋ยวน้องดาไปเยี่ยมนะคะ คุณอะพี่ศักดิ์บอกว่าสวัสดีครับ พี่สาวบ้านนา อันบอ รับมาทำเองครับเป็นเจ้านายตัวเองโอ้ยคือดีแท้จ้า <laughs> อยู่ให้ได้1 ชั่วโมงเลยครับ บ่ได้จ้าพี่ศักดิ์มันสิเลิกงานแล้ว <laughs> พี่สาวมนาบอกว่าสวัสดีค่ะ พี่ศักดิ์ โอ้ยดีใจหลายพี่ๆเขามา <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะ พี่สาวบ้านนามื้อนี้ได้หยังกินเนาะจ้า พี่แก้วบอกว่าสวัสดีครับคุณบ้านนา พี่ๆน่ารักจังเลย โอ้ ขอบคุณค่ะนะพี่ศักดิ์ส่งอหย่างนะสติ๊กเกอร์ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันจ้า ขอบคุณจ้า พี่สาว พี่สาวคนสวย <laughs> คนสวยขอบคุณจ้าพี่สาวคนสวย โอ้ย ได้กินแกงหน่อไม้อยากไปกินแกงหน่อไม้น้ำเด้ <laughs> เจ้าทำงานหยังคือเลิกค่ำแท้ อ๋อ น้องดาขายเฟอร์นิเจอร์จ้า SB Concept แหมจ้า เพิ่นเลิกทุ่มหนึ่ง แต่ก่อนน่ะเลิกสองทุ่ม แต่ว่าตอนนี้เข้างาน9 โมงเลิกทุ่มหนึ่งจ้า เฮ็ดงานกะ <laughs> พี่สาวบ้านนาบอกว่ามาเด้อจ้า โอ้ยอยากไปกินน้องดามักมักแกงหน่อไม้ อาหารอีสานนี่มักคัก ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้กลับบ้านแล้วจ้า พี่เปิดเฝ้าเด้อจ้า ทำกับข้าวก่อนจ้า เลิกงานก็แวะมากินนะน้องดาคนสวย ขอบคุณค่ะ จ้า เดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวน้องดาแวะไปกินข้าวแลงนำจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวสิไปกินแกงหน่อไม้นำจ้า <laughs> ทางนี้กำลังจะตำป่นเห็ดครับ อู้ได้เห็ดหยังน้อพี่ศักดิ์ คือเป็นตาแซ่บแท้ มื้อคืนอั่นแม่ก็เฮ็ดอยู่อั่นป่นเห็ด เห็ดไข่น่ะแหมจ้า อุ๊ยสิพากันกินข้าวแลงแล้ว <laughs> ทางนี้ยังบ่เลิกงานอยู่ <laughs> คุณน่ะ พี่สาววนาบอกว่าเอามาซุ่มกันจ้าคุณศักดิ์ <laughs> โอ้ยน้องดาสิไปกินน้ำเด้อวันนี้ อุ้ยแม่จะไปเที่ยวอ่ะ <laughs>
เห็นน้ำแล้วก็โอ้คิดถึงอยากไปเนาะ
อยากไปเที่ยวเนาะอยากไปล่องแพอันนั้นน่ะแม่กาญจนบุรีอ่ะ
ไม่อยากพาเด็กน้อยไป แต่ว่าเด็กน้อยไปแบบนี้ไม่ค่อยสะดวก
เออ อากาศเย็นเด็กน้อยต้องไปภูค่ะโอ้
ไปทะเล
ใช่ใช่แม่
มันที่โล่งๆกว้างๆแต่ถ้าไปแบบนี้ก็กลัวตก
โอ้ยขอบคุณ สำหรับสติกเกอร์จ้าพี่แก้วขอบคุณค่ะโอ้พี่แก้วยังอยู่ <laughs> เดี๋ยวน้องดาสิไปเยี่ยมบ้านนะคะพี่แก้วพี่สากพี่สาวหน้า <laughs> พี่แก้วได้หยังกินแลงน้อพี่ศักดิ์เพิ่นได้ป่นเห็ดพี่สาวหน้าเพิ่นได้อันแกงหน่อไม้ โอ้ยเห็ดไข่ เห็ดไข่อ๋อคือสิหอมเนาะพี่ศักดิ์เห็ดไข่ป่นเมื่อคืนแม่ก็ป่นอยู่จ้า แซ่บแซ่บแซ่บ พี่แก้วได้หยังกินแลงเนาะจ้า พี่แก้วบอกว่าลาบเนื้อครับอ๋อย คือเป็นตาแซ่บแถวบัดนี้ครบเครื่องเลยจ้า <laughs> โอ้ยพอดีละน้องดาสิเอาตำบักหุ่งไปซุ่มนำ <laughs> ไปกินลาบเนื้อเป็นตาแซ่บคัก แซ่บๆจ้าพี่แก้ว <laughs> กินข้าวเลยเด้อจ้า <laughs> คุณน่ะพี่แก้วบอกว่ามามาเด้อทุกคนมากินนำกัน พี่สาวบ้านนาบอกว่าดีจ้าคุณแก้ว อยากไปกินนำเด้จ้า น้องดาบ่ได้กินข้าวแลงง่ายจักเทื่อดอก <laughs> 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มพู้นล่ะจ้า ก็เลยอ้วนตุกปุกอยู่นี่ล่ะ บ่จ่อยจักเทื่อ <laughs> กินข้าวดึก กว่าสิได้กลับบ้าน พี่สาวบ้านนาบอกว่ายกมาซุมกันเด้อจ้า อยากกินลาบเนื้อกับป่นเห็ดไข่ โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้น้อบัดนี้ <laughs> หิวข้าวแล้วล่ะ เดี๋ยวน้องดาเอาตำบักหุ่งไปซุมนำ <laughs> โอ้ย พี่แก้วบอกว่าพิมพ์ยากหลายข้าวเหนียวติดมือ <laughs> ดูดนิ้วก่อนจ้า <laughs> ดูดข้าวเหนียวออกจากมือก่อน <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> นะแต่ยามหนูสิไปปิดร้านแล้ว <laughs> เพิ่นคือบ่ทันได้กินอยู่ พี่แก้วคืออั่นข้าวเหนียวติดมือแล้วบัดนี้ <laughs> ติดมือข้าวเหนียวติดมือ <laughs> มัก <laughs> พิมพ์ยากหลายข้าวเหนียวติดมือพะนะ <laughs> โอ้น้องดาสิกลับบ้านแล้วเด้อจ้า วันนี้สิไปกินข้าวแลงนำ เดี๋ยวสิฟ้าวกลับบ้านไปเอาตำบักหุ่งไปซุ่มนำจ้า ขอบคุณพี่แก้ว ขอบคุณพี่สาขอบคุณพี่สาวบาน่าหลาย ๆ นะคะ ที่เขามาให้กำลังใจจ้า <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นน้องดามาใหม่ <laughs> มื้อนี้กะบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> ไปไล่อยู่บ้าน <laughs> ไปฮอดบ้านก็นอนละจ้ะ ไปฮอดบ้านก็ไปหาเยี่ยมหมู่ <laughs> บ๊ายบายค่ะ พี่ๆขอบคุณค่ะ